ตัวหนูยังไม่เหนื่อยเลยมันแป๊บเดียวสำหรับหนูอะมันอยู่กับพวกเขาเนื้อออกมาพวกเขาจีรอนานเขาก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างมากที่แบบหนูไม่ได้เล่านึกออกปะว่าแบบเออทำไมถึงร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแบบมันสงสารแฟนคลับล้วนๆเลยอะ
บอกท่านผู้ชมเป็นตัวแทนได้ว่านี่คือคนในครอบครัวเรา
ใช่ค่ะ
ใช่
เราดูแลทั้งคู่ดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ผมพูดแทนผู้บริหารทุกคนนะ
ค่ะ
อันนี้จริงๆจริงๆเลยอะ
ค่ะ
ใช่
ปัตตะวันปลอบให้พี่ทีสิ
อืม
อืม น้องไอร่ากำลังร้อง
เป็นกำลังใจให้
No.
อืมนี่ก็คนนี้ก็รู้คนแรกเหมือนกัน หลังจากหลังจากแบบปลอดภัยแล้วก็โทรหาชีแบบคนแรก
แล้วทำไม
แบบหมายถึงแบบหมายถึงพอเรื่องจบแล้วก็คือโทรหาคนแรก
แล้วบอกว่าเป็นการแสดงทำไมต้องโทรหาเขาคนแรก
ก็ฉันสนิทกับเขา
เรียกฉันแล้วเหรอ
อ๋อหนูขอโทษ
ขึ้นเสียงไว้ฮะ
หนูหนูสนิทกับเขา
คือตอนนี้แฟนคลับก็เป็นห่วง
ค่ะ
ว่าทำไมถึงไปอยู่ในท่ามกลางแทนที่จะกำหนดแฟนมิตที่เมืองอะไรนะ
ฉางชา
ฉางซา
ฉางชาอ่าแล้วกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าร้องไห้ทีเดียว
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเราอะทำกำลังจะทำครบตามสัญญาที่เราทำสมมุตินะคะ สมมติร้อยคน แล้วก็ hi bye อีก สองร้อย อันนี้หนูไม่แน่ใจจำนวนที่ชัดเจนนะ
อืม
ต้องรายละเอียดหนูไม่รู้
อืม
หนูก็ทำกำลังจะครบละเหลือ hi bye สักพักหนึ่งเอ๊ะทำไม section เนี้ย section talk อะ session คุย สามสิบวิอะ
อืม
ทำไมมันครบแล้ว แต่ว่าแฟนคลับอะยังต่อคิวเยอะมากอยู่เลย ออมก็แบบไม่ใช่ละ
ผิดปกติ
ใช่ พี่พี่พี่ทีมงานก็รีบรีบรีบเรียกเข้าไปข้างหลัง แล้วหนูก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออเหมือนจะมีการขายบัตรผีด้านล่างนะ
อืม
ออมก็แบบตกใจเลย
ขาดผีที่ปัดผีที่จะมาทำกิจกรรมเพิ่มอ่ะ
บัตร ใช่
ที่จะทำให้เวลา
แล้วเขาขายกันแพงมากพี่ยุทธแบบหนูสงสารแฟนคลับมาก
ขายยังไง
หนูไม่รู้ราคาที่แน่ชัดหรอกแต่ว่าแบบเออมันมีการขายกันหน้าเวทีเลยอะซึ่งแบบเขาแอบขายกันอะนึกออกไหมเท่าที่หนูเห็นภาพนะ แล้วก็ทีนี้
คือตอนนั้นคือเสียความรู้สึกสงสารเป็นห่วงแฟนคลับ
ใช่อย่างเดียวเลยเพราะเรื่องรายละเอียดลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้โกรธอะไรยังไงไม่ใช่เลย
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธสิที่เขาโกงแฟนคลับ
ไม่ไม่ได้หมายถึงไม่ได้โกรธว่าทำไมเราต้องมานั่งอยู่ในทุกข์ทรมานนี่ไม่ใช่
อ๋อไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีแล้ว
ไอ้โกรธไอ้ผู้จัดแล้วบอกสงสารแฟนๆ
โอ้นี่ไงนี่ไงไม่จริงๆตอนแรกอะหนูฮึบออกมาแล้วนะแบบเอาไม่มีอะไรละแล้วพอออกมาแฟนคลับเชียร์หนูเป็นคนที่โอ้แล้วแบบร้องไห้อะนึกออกว่า
อืม
ออกมาแฟนคลับแบบโอ้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็มีแฟนคลับที่แบบซื้อบัตรมาจริง ๆ แล้วก็แบบยังไม่ได้ขึ้นมาหาหนูแต่ว่าคือด้วยความที่เขาโกงอะก็หนูหนูก็ต้องทำตามเท่าที่สัญญาบอกไว้แล้วก็แล้วก็กลับเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
อืม มันก็เลยเกิดความรู้สึกอืม
หนูก็เลยร้องไห้ แล้วชีก้อยก็คือซึ้งตามหนู
คุณแม่
อ่ะแม่ค่ะ
แม่
อ๋อเรียกชี้ก้อยเหรอคะ
ใช่ชีก้อยก็เลยซึ้งตามหนู เพราะว่าแบบแม่ก็รู้เรื่องราว น่าจะรู้เยอะกว่าหนูอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เขาก็สงสารแฟนคลับ มันคือแบบจริงแต่ว่าทุกคนอ่ะก็คือดูแลเราดีมากคือออมแบบไม่อยากให้
ค่ะ
ไม่อยากให้แบบว่าว่าแบบใครดูแลไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วออมได้รับการดูแลจริงๆอ่ะนึกออกไหมแต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดก็ขอใช้ตรงเนี้ยออกมาพูดละกันว่าแบบทุกคนดูแลเราดีจริงๆ
ว่า อืม
เออ
เอ่อไม่อยากให้มันลุกลามไปอะนะ
ใช่หนูก็แบบหนูก็รู้สึกไม่ดีที่แบบทุกคนโดน attack อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็แบบล้นอยู่ในใจ
อืม
เออใช่ไหมอ่าเรื่องมันลุกลามเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกไอ้ที่ตอนนี้กำลังจะเป็นเนี่ย
เป็นไร
เป็นอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยฮะอย่าไปเสียใจมันคือประสบการณ์
โอ้ยสงสารแฟนคลับอ่ะ
ตบหลังพี่อีก
มันคือประสบการณ์น้องเลย
แรงด้วย
ได้ยินดังปั๊วเลย
ใช่ไหมอ่า
เออสงสารแฟนคลับใดๆเลยอย่างแรกเลยสงสารพวกเขา
เอาทิช
ร้องทำไม
ก็เศร้าอ่ะมีตั้งหลายคนไม่ได้ขึ้นเวทีเพราะมันขายบัตรปลอมอ่ะ
ต้องค่ะ
อ่าตอนนี้ก็จะมีการไล่ความรับผิดชอบกันต่อไป
ค่ะ
ตามกฎหมาย
ค่ะ
อันนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้รับผิดชอบเข้าไป
อืม
ถูกไหม
แต่ว่าแฟน ๆ ก็ support น้องให้กำลังใจน้องเหมือนเดิม
อ่าขอให้เข้าใจว่า
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่เสียใจก็เพราะว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับแฟนคลับของเราแบบนั้น
อืม
อืม
ไม่ได้แปลว่าโอ๊ยฉันแย่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ใช่
ตัวหนูยังไม่เหนื่อยเลยมันแป๊บเดียวสำหรับหนูอ่ะมันอยู่กับพวกเขานึกออกมาพวกเขาสิรอนานเขาก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างมากที่แบบหนูไม่ได้เล่านึกออกปะว่าแบบเออทำไมถึงร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแบบมันสงสารแฟนคลับล้วนๆเลยอ่ะ
เรามาอีก
ไม่ใช่หมายถึงแบบหมายหมายถึงรายละเอียดคือแบบที่เขานั่งรอเราอยู่ด้านล่างยังไม่ได้กินข้าวอีกเราเรายังได้กินใช่ป่ะแต่ว่าแบบพวกเขาไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรอนานอีกกว่าด้านหลังจะเคลียร์กันจบกว่าหนูจะออกมาให้บายนู่นนี่
อืม
เออมันก็เลยเป็นตรงนั้นไป
อ่าอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆอีกสักทีหนึ่งไหม
ก็บอกว่าบอกว่าขอบคุณที่ขอบคุณที่แบบอยู่ข้างๆกันขอบคุณที่แบบอุตส่าห์ไปหาเราที่งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอออดทนรอเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนี้ก็อืมหวังว่าแบบจะเข้าใจแล้วก็แบบจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แบบไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบโกงอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกมันไม่ดีต่อทั้งเราบริษัทเราแล้วก็แฟนคลับ
อ่ะ อืม
อืมประมาณนี้
อ่ะอ่าติชมได้นะผมว่าท่านผู้ชมแฟนๆเขารักเรามาก
อืม
อืม
เขารักเรามากเขาก็วิจารณ์อย่างโน้นอย่างนี้อ่าถ้าถามผมในฐานะพี่พี่หรือลุง
อืม
พี่
อ่าก็จะบอกว่าอ่าเราน้อมรับอ่าการวิพากษ์วิจารณ์นะ
ค่ะ
อืม
แล้วจะทำให้ดีที่สุดแหละกับการดูแล อ่าเพราะดาราทุกคนไม่ใช่เฉพาะหลิงเฉพาะออมนะทุกคนนะ
ค่ะ
ได้รับการดูแล และเราทำเต็มที่อ่าถ้าเกิดการผิดพลาดอะไรยังไง การคัดกรองได้ทำตามกระบวนการอย่างที่ควรจะเป็นแล้วนะ
ค่ะ อืม
อ่าถ้ามันยังเกิดขึ้นก็เป็นบทเรียนแล้วจะได้ทำให้มันเข้มข้นขึ้นอีก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ บอกท่านผู้ชมเป็นตัวแทนได้ว่า นี่คือ คนในครอบครัวเรา
ใช่ค่ะ
ใช่
เราดูแลทั้งคู่ดีที่สุด
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ผมพูดแทนผู้บริหารทุกคนนะ
ค่ะ
อันนี้จริงๆจริงๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ อัน อันนี้ขอเสริมด้วยนิดนึงได้ไหมคะพี่ยุทธ
เออ
ค่ะ
เพราะว่า เอ่อ เชอรี่อะเหมือนเป็นคนที่เห็นการดูแลของทีมงานของของผู้บริหารแล้วก็ทีมงานทุกๆคนจริงๆว่าเขาหวังดีแล้วก็รักน้องสองคนที่สุด
อืม อืม อืม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะเขาพยายามแก้ไขปัญหาดูแลอย่างดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้ในหน้างานนะตอนนั้นจริงๆ
ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็คือ เอ่อ รู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนเป็นห่วงน้องสองคนนะคะ ไม่แพ้ทีมงานเลย ที่ ที่เขาก็รักแล้วก็อยากจะดูแลจริงๆค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้พูดเพราะว่าต้องการจะ เอ่อ ปกป้องใครนะคะอันนี้พูดตามที่เห็นแบบตาม
อืม
ตามความเป็นจริงจริงๆ
อ่าสองคนนี้และทุกคนคือครอบครัวของช่องสาม
ค่ะ
ดูแลดีไหม
ดี ดี
ฮะแล้วร้องไห้ทำไม
ดีจริงๆซึ้ง
เออ
ซึ้งที่เล่าถึงแฟนคลับแล้วแบบซึ้ง
ปัตตะวันปลอบให้พี่ทีสิ
อืม
อืม น้องไอร่ากำลังร้องไห้
เป็นกำลังใจให้ อืม นี่ก็คนนี้ก็รู้คนแรกเหมือนกัน หลังจากหลังจากแบบปลอดภัยแล้วก็โทรหาชีแบบคนแรก
แล้วทำไม
แบบหมายถึงแบบหมายถึงพอเรื่องจบแล้วก็คือโทรหาคนแรก
แล้วบอกว่าเป็นการแสดงทำไมต้องโทรหาเขาคนแรก
ก็ฉันสนิทกับเขา
เรียกฉันแล้วเหรอ
หนูขอโทษหนู
ขึ้นเสียงไว้ฮะ
หนู หนูสนิทกับเขา